แก้มเธอ
ใช่
อ๋ออุ้มเป็นเป็นสดใสกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่คือบทบาทนักร้องอ่าฮะซึ่งตอนนี้รับอีกบทบาทหนึ่งคือนางเอกท่านหนึ่งของช่องวันนี่
ค่ะ ค่ะ โอ้ยังไม่ถึงกับเป็นนางเอก
โอ้ เฮ้ยเขาเรียกว่าเรื่องนี้พี่ดูว่ามีทรงนางเอกหลายคนเออมีนางเอกหลายคนมากเราเป็นหนึ่งในนั้นอ่ารู้สึกไงบ้างกับบทบาทนี้ บทบาทชื่อว่า คนยังไม่ออกเบล
เบลค่ะก็ชื่อชื่อจริงเลย
อ่าชื่อ ชื่อเดียวกับตัวเองอ่า
ใช่ค่ะชื่อในบทก็ชื่อเบลเลย
อ่า สามคนอันประกอบด้วยเบล
ค่ะ
ไข่มุกอ่าแล้วก็พี่ข้าวทิพย์สามคน
พี่เข้าทิพย์ค่ะ
แต่ละคน character แตกต่างกัน
character แตกต่างกันค่ะ
อย่างพี่ข้าวทิพย์เขาเคยบอกพี่แล้ว
ค่ะ
แลดเข้าไว้ลูกแรดเข้าไว้อ่าเขาจะเป็นสาวเซ็กซี่กระฉับกระเฉง
ค่ะสดใสสดใส
อ่าอย่างไข่มุกล่ะ
พี่ไข่มุกก็จะเป็นแนวสไตล์แบบสาวเท่ๆห้าวๆก็คือแบบจะเป็นคนที่ไม่ยอมคนคือคือถ้าเกิดเห็นความไม่ยุติธรรมที่ไหนเขาก็จะแบบไปช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่รักความยุติธรรมรักเพื่อนพ้องพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม อ๋อแล้วทางฝั่งเราอ่ะ
ของหนูก็จะเป็นแนวเรียบร้อยเลยค่ะเป็นเป็นน้องเล็กก็คือแบบเป็นหญิงสาวที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพก็คือเรียนจบม
อ๋อ
หก แล้วก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพมาเป็นหญิงสาวขายแรงงานแล้วก็แบบโดนญาติพี่น้องเนี่ยคือเป็นน้าโดนน้านี่หลอกมาขายที่ร้านคาราโอเกะ
อ๋อ อืม อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ก็แบบเอออ่อนต่อโลกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ทันคนแล้วก็แบบอ่อนแอแล้วก็ได้มาเจอพี่ๆอย่างเงี้ย
อืม อืมอีกภารกิจหนึ่งของตัวละครเบลก็คือตามหาพ่อ
ตามหาพ่อที่หายไป
ซึ่งคนดูตอนนี้ก็พอจะรู้แล้วแหละ
ลุ้นกันอยู่
ลุ้นกันอยู่ว่าเห็นเห็นเจอกันแล้วเห็นเฉียดกันไปเฉียดกันมาแต่ความจริงยังไม่รู้เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่แต่มาลุ้นกันว่าเราจะรู้ความจริงตอนไหน
อ๋อมันจะต้องรอไปถึงตอนจบเลยไหม
มาทำไมอ่ะเขามาทำไมก่อน
ยังค่ะยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทุกคนไม่ไม่อยาก
เขามาทำไมนะ
spoil ทุกคนต้องรอดู
อ่าอ่าอ่าไม่ว่ามันจะเจอยังไงเจอพ่อเร็วเจอพ่อช้ามันก็จะมีเรื่องราวของมันเส้นทางของมัน
ใช่ ใช่ ค่ะ
มีนักร้องมากมายพี่ไม้อย่างนี้
ใช่ค่ะ
พี่ข้าวทิพย์ก็มาตีชัยณรงค์อ๋อแล้วก็นักร้องเสียงดีมากมายแล้วก็มีอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าหนูนี่มาทำไม
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เสื้อเขียวๆตรงนั้นน่ะ
สวัสดีครับผมแบงค์
อะไร อะไร
สวัสดีครับ
เอย
เอา
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีทุก
แต่ง
ะ
คนเลยนะครับ
เออแต่งหน้าไหมนั่นน่ะ
ผมผม
แต่งหน้าหรือเปล่าตอนนั้นแต่งหน้าหรือเปล่าตอนเนี้ย
อันแต่งนิดหนึ่งครับแต่งนิดหนึ่งครับ
แต่งหน้าอยู่หรือเปล่า แต่งนิดหนึ่งงั้นมานี่เลยเออมา
อันมันสิดีบ่ครับผม
เออ
มายังไง
มายังไงฮะ น้องถามมายังไง
นะ ก็มาด้วยกันนี่แหละครับ มาถ่ายรายการครับ
อ๋อไปถ่ายรายการแถวแถวนี้พอดี
ครับ ดวลเพลงชิงทุนนี่แหละครับ
ที่จริงบ่แมน
อีหลีผมมาถ่ายรอถ่ายเทปต่อไปนี่ครับ
จริงอ่ะ
ครับ
มันของพรุ่งนี้นี่
วันนี้แหละครับ
วันนี้เหรอ
ครับ
อ๋ออ๋อ มามาให้กำลังใจน้อง
มาให้กำลังใจน้องครับผม
ค่ะ
น้องเบลหรือน้องกีตาร์
เป็น โอ้ยตอบยากเลยเนี่ยตอบยากเลย ตอบยากเลย ถ้าผมเป็นพี่แฟงผมจะไม่ถามคำถามนี้กับผมเด็ดขาด
บังบังเอิญผมเป็นตัวเองครับผม
มันตอบมันตอบยากนะครับตอบก็น้องทั้งคู่เนาะ
อ๋ออ๋อแต่แต่นี่ก็มาเป็นฝั่งละครเดียวกันเรื่องเดียวกัน
ผมขนคิงลุกเลย
ทำไม
ขนลุกเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นกับสิ่งที่จะตอบไปแต่ก็ไม่ได้ตอบเออ
เอ เออเออเออ
ครับโอ้คือบอกลองเพลงกันได้ไหม
ฝากเล่นละครเล่นคู่กันใช่ไหมเป็นคู่กันใช่ไหม
ครับผมเล่นละครคู่กันครับ
เออ
เขาเล่นละครเรื่องอย่างก่อน
ดอกหญ้าป่าคอนกรีต
ดอกหญ้าป่าคอนกรีตช่องวันสามสิบเอ็ดนี่แหละครับผม
อ๋อเราเล่นเป็นอะไรสิ
ผมเล่นเป็นอ่าเล่นเป็นกวินเลยเนาะผมเล่นเป็นกวินครับพี่แฟรงค์ครับคนชื่อกวินครับ
อ๋อชื่อกวิน
ครับ
อ่าทำหน้าทำทำทำงานทำการเลย
ทำงานทำการไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมคือโอ้คือ
เป็นไรเดอร์
คือเขาตีอยู่เบิดเรื่องเรื่องเนี่ย
เออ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 
ซึ่งมันขัดแย้งกับบุคลิกผมมากที่จริงผมเป็นนักมวยนะพี่แฟรงค์
เออครับผมครับผมทำไมคุณจะต่อยผมล่ะครับเฮ้ยอ๋ออ๋อ
ผมว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> คือว่ามันมีแต่ฉากที่แบบไปช่วยเขา
อ๋อ
อ่าจะไปช่วยเขาอย่างเดียวเลยนะจะไปซอยเขาอย่างเดียวผลปรากฏว่าสุดท้ายให้คนอื่นมาช่วย
อ๋อ อ๋อโดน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 ซะเอง
พระเอกในเรื่องจริงๆที่มาช่วยผมก็คือคุณพ่อของน้องเบลก็คือพี่ไมค์
อ่าพี่ไม้อ่าน้องการแสดงครั้งแรกของน้องเป็นยังไงบ้าง
ครับผม โอ้ผมประทับใจมากเลยครับเก่งมากเลยครับเล่นเล่นละครเก่งมากเลยครับ
อ่าฮะ
จริงๆเลยครับ
ลำเพลินนี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันเสร็จเนี่ยลำเพลินจะกลับเลยไหม
ยังครับยังยัง
อ่าให้กำลังใจเบลต่อ
ให้กำลังใจเบลแล้วก็น้องกีตาร์ด้วยครับแต่ว่าตอนนี้น้องน้องกีตาร์เขาร้องเพลงคู่กับพี่ชายผมแล้วครับผมก็เห็นเขาน่ารักดีครับผม
ก็ใครก็ใคร
ผมพี่เต๋าภูสินทร์ครับผม
พี่เต๋าภูสินทร์อ่า
วันนี้ผมก็เลยมามันซ่อมเบิงนะไอ้เต๋ามาบอลสุดท้ายพี่เต๋าไม่ได้มาโอ้ก็เลยบ่บ่ได้เจอครูปรับเลยวันนี้แต่ให้กำลังใจครับให้กำลังใจน้องเบลให้กำลังใจให้กำลังใจน้องเบลแล้วก็ให้กำลังใจน้องกีตาร์ด้วยให้กำลังใจพี่แฟรงค์ด้วยครับ
เออ โอ้โหจะตอนนี้ตามมันลอกแรกมากแล้วโอ้โหพี่อย่าต้อนผมเหมือนขุนกำลังโดนเรือไล่อะโอ้โห
ครับผมพี่แฟรงค์
อ้าวร่วมกันร่วมกันฝากละครเรื่องนี้หน่อยดอกหญ้าป่าคอนกรีต
ครับผม ครับผมลำเพื่อนนะครับก็ขอฝากน้ำด้วยครับผมละครดอกหญ้าป่าคอนกรีตนะครับผมช่องวันสามสิบเอ็ดครับหนึ่งทุ่มตรงทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
อ่า
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับลำเพลินวงศกร
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ